เลโอนาร์โด ดิ เซอร์เพโร ดาวินซี นักปราชญ์อัจฉริยะรอบด้านและถือเป็นนักปรัชญาตะวันตก ก่อนที่เริ่มผมมีคำถามสำหรับทุกคนนะครับ คุณเคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนหรือไม่ ถ้าคุณสามารถเดินทางย้อนเวลากลับไปได้ คุณอยากไปในช่วงเวลายุคสมัยไหน คุณอยากพบใครมากที่สุดจากบรรดาบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติและเพราะอะไร สำหรับผม ผมอยากย้อนเวลากลับไปยังยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา Renaissance เพื่อพบกับ เลโอนาร์โด ดาวินซี และได้เห็นกับตาถึงการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกของเขา ตอนแรกเราจะมาเรียนรู้กับยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาหรือเรียกว่ายุค Renaissance ก่อน เริ่มจากศตวรรษที่ 14 ถึงศตวรรษที่ 17 ประมาณ 300 ปี ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา Renaissance เป็นช่วงเวลาของการฟื้นฟูในด้านศิลปะ วรรณกรรม ปรัชญา และวิทยาศาสตร์ ซึ่งเริ่มต้นขึ้นในอิตาลีและแพร่กระจายไปทั่วยุโรป คำว่า Renaissance มาจากภาษาฝรั่งเศส และมีความหมายว่าการเกิดใหม่ ช่วงเวลานี้ได้ก่อให้เกิดนักปรัชญาและบุคคลสำคัญหลายคนที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ยุคนี้นำมาซึ่งความก้าวหน้าอย่างปฏิวัติในด้านศิลปะ สถาปัตยกรรม วิทยาศาสตร์ การสำรวจ และปรัชญา โดยเน้นไปที่แนวคิดมนุษยนิยม สามารถกล่าวได้ว่ายุคฟื้นฟูศิลปวิทยานี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกยุคกลางและยุคสมัยใหม่นะครับ จากนั้นเราจะมาเรียนรู้ประวัติของ เลโอนาร์โด ดิเซอร์เพโร ดาวินซี หรือ เลโอนาร์โด ดาวินซี นะครับ เลโอนาร์โด ดาวินซี ปี 1452 ถึง 1519 เป็นนักปราชญ์ชาวอิตาลีซึ่งถือเป็นนักปรัชญาตะวันตกผู้มีชื่อเสียงในด้านศิลปะ วิทยาศาสตร์ และ วิศวกรรมศาสตร์ เขาเกิดในเมืองวินซีประเทศอิตาลี และได้รับการฝึกฝนภายใต้การดูแลของ อันเดรีย เดล เวโรคิโอ ซึ่งช่วยพัฒนาทักษะด้านการวาดภาพและประติมากรรม ผลงานที่มีชื่อเสียงของเขาได้แก่ โมนาลิซา อาหารคำมื้อสุดท้าย หรือ The Last Supper และมนุษย์วิทรูเวียนหรือ Vitruvian Man นอกเหนือจากงานศิลปะเลโอนาร์โดยังเป็นนักประดิษฐ์และนักกายวิภาคศาสตร์ผู้มีวิสัยทัศน์ เขาได้ร่างแบบแนวคิดเกี่ยวกับเครื่องบินและดำเนินการศึกษากายวิภาคศาสตร์อย่างละเอียดในช่วงปีสุดท้ายของชีวิต เขาอาศัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศส ภายใต้การอุปถัมภ์ของกษัตริย์ฟรองซัวที่หนึ่งหรือ King Francis I และเสียชีวิตในปีคริสต์ศักราช 1519 เลโอนาร์โดได้รับการยกย่องให้เป็นตัวแทนของมนุษย์ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา Renaissance Man ซึ่งสะท้อนถึงการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างศิลปะและวิทยาศาสตร์ หลังจากนั้นเรามาดูชิ้นงานของเลโอนาร์โด ดาวินซีที่มีชื่อเสียงจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีภาพวาดเช่น Ginevra de Benci Mona Lisa Madonna of the Carnation และ Madonna of the Rocks ซึ่งยังอยู่ถึงปัจจุบันนี้ในพิพิธภัณฑ์อื่นๆต่างประเทศ จากนั้นเราจะมาดูชิ้นงานชิ้นหนึ่งที่ทำให้เกิดข้อโต้แย้งระหว่างนักประวัติศาสตร์ศิลปะ เกี่ยวกับเจ้าของของชิ้นงานชิ้นนี้ ชิ้นงานนี้เกี่ยวกับประติมากรรมนะครับ ซึ่งงานชิ้นนี้เป็นรูปปั้นที่ทำจากดินเผาและถูกสร้างขึ้นประมาณปีคริสต์ศักราช 460 แสดงภาพพระแม่มารีกำลังอุ้มพระกุมารเยซูที่กำลังหัวเราะ ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากในศิลปะคริสตศตวรรษที่ 15 รูปปั้นนี้มีชื่อว่า The Virgin of the Laughing Child ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วิกตอเรียและอัลเบิร์ต Victoria and Albert Museum V&A ในกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ โดยถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1858 เดิมทีรูปปั้นนี้ถูกระบุว่าเป็นผลงานของแอนโทนิโอ โรเซลลิโน แต่ในปีคริสต์ศักราช 2019 นักประวัติศาสตร์ศิลปะชาวอิตาลี ฟรานซิสโก คากลิโอตี ได้เสนอให้เปลี่ยนการระบุผู้สร้างเป็น เลโอนาร์โด ดาวินซี เพราะเห็นว่าลักษณะบางอย่างเช่นการออกแบบผ้าคลุมที่พลิ้วไหว และรายละเอียดการแสดงออกทางอารมณ์ ซึ่งคล้ายกับผลงานยุคเดิมๆของเลโอนาร์โด ขณะเป็นลูกศิษย์ในเวิร์กช็อปของแอนเดรีย เดล เวโรคิโอ แต่มาถึงปัจจุบันนี้พิพิธภัณฑ์ V&A ยังไม่ได้เปลี่ยนการระบุผู้สร้างอย่างเป็นทางการ และยังคงระบุว่าผลงานชิ้นนี้มีผู้สร้างที่ยังไม่แน่ชัด สำหรับผลงานทางวิทยาศาสตร์ของเลโอนาร์โด ดาวินซี มีเช่น การวิภาคศาสตร์และการแพทย์ วิศวกรรมและสิ่งประดิษฐ์ ไฮดรอลิกและพลศาสตร์ของไหล ดาราศาสตร์และจักรวาลวิทยา พฤกษศาสตร์และการศึกษาพืช กายวิภาคศาสตร์และการแพทย์ เลโอนาร์โดได้ทำการศึกษาร่างกายมนุษย์อย่างกว้างขวาง โดยผ่าศพ มากกว่า3ร่างเพื่อทำความเข้าใจโครงสร้างและการทำงานของมัน ซึ่งผลงานของเขามีการวาดภาพกายวิภาค การศึกษาหัวใจและการไหลเวียนของเลือด การศึกษาการตั้งครรภ์ สัดส่วนและมนุษย์วิทรูเวียน ส่วนวิศวกรรมและสิ่งประดิษฐ์ เลโอนาร์โดได้จินตนาการถึงอุปกรณ์กลไกหลากหลายชนิดที่ล้ำหน้ากว่ายุคสมัยของเขาอย่างมาก เช่น เครื่องบิน เครื่องจักรทางทหาร หุ่นยนต์ อุปกรณ์ไฮดรอลิก สะพานและสถาปัตยกรรม ไฮดรอลิกและพลศาสตร์ของไหล ความหลงใหลในน้ำของเลโอนาร์โดทำให้เขาศึกษาคุณสมบัติและพฤติกรรมของน้ำอย่างลึกซึ้ง ผลงานของเลโอนาร์โดด้านนี้มีระบบคลอง อุปกรณ์ยกน้ำ การศึกษาการไหลของน้ำ และพลังงานไฮดรอลิก ดาราศาสตร์และจักรวาลวิทยา เลโอนาร์โดได้ท้าทายความเชื่อทางดาราศาสตร์ในสมัยนั้น โดยนำเสนอแนวคิดที่นำหน้าการค้นพบในภายหลัง ผลงานศึกษาของเขามีเช่น การสะท้อนแสงอาทิตย์ของโลก แนวคิดแบบดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง และการศึกษาการเกิดเงา สุดท้ายคือพฤกษศาสตร์และการศึกษาพืช การศึกษาพฤกษศาสตร์ของเลโอนาร์โดเป็นทั้งเชิงวิทยาศาสตร์และศิลปะโดยผสมผสานทักษะการสังเกตอันยอดเยี่ยมของเขาเข้ากับพรสวรรค์ทางศิลปะ ผลงานศึกษาของเลโอนาร์โดมีโครงสร้างและการเจริญเติบโตของพืช วงปีของต้นไม้ การลำเลียงน้ำในพืชและกายวิภาคของดอกไม้ สุดท้ายเราจะมาดูแนวคิดของเลโอนาร์โด ดาวินซี เลโอนาร์โด ดาวินซีไม่ได้เป็นเพียงศิลปินเอก แต่ยังเป็นนักคิดที่ล้ำลึกอีกด้วย หลักปรัชญาและมุมมองสำคัญของเขามีดังนี้ มุมมองของเขาในความอยากรู้อยากเห็น และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้กล่าวว่า Learning never exhausts the mind หมายถึงการเรียนไม่เคยทำให้จิตใจเหนื่อยล้า ดาวินซีเชื่อในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและการสำรวจศาสตร์ใหม่ๆตลอดชีวิต โดยไม่มีจุดสิ้นสุดจนถึงหมดเวลาในการใช้ชีวิตของเรา เขาเชื่อว่าตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะสามารถเรียนรู้ได้เสมอ ไม่มีคำว่าสายเกินไป ความเชื่อมโยงของทุกสิ่ง Everything connects to everything else หมายถึงทุกสิ่งเชื่อมโยงกัน ดาวินซีมองว่าศิลปะ วิทยาศาสตร์ และธรรมชาติล้วนเกี่ยวข้องกัน และสนับสนุนการเข้าใจโลกแบบองค์รวม คุณค่าของเวลา Time abides long enough for those who make use of it. เวลายาวนานพอสำหรับผู้ที่รู้จักใช้มัน เขาเน้นการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ปล่อยให้มันสูญเปล่า เขาอยากให้เราใส่ใจกับการใช้เวลาของเราให้ได้ประโยชน์ที่สุดจากมัน โดยไม่ใช้เวลาไปเสียกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ การยอมรับความไม่แน่นอน เขาได้กล่าวว่า The greatest deception men suffer is from their own opinions. หมายถึง การหลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์ต้องเผชิญคือความเชื่อในความเห็นของตนเอง เขาตระหนักถึงข้อจำกัดของการรับรู้ของมนุษย์ และอันตรายจากการยึดติดกับความคิดเห็นส่วนตัว เพราะมนุษย์แต่ละคนมีความคิดและแนวคิดต่างกันในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้และเอาความมองเห็นของคนอื่นมาคิดพิจารณาก่อนตัดสินใจ สรุปมา เลโอนาร์โด ดาวินซี ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักปรัชญาหรืออัจฉริยะรอบด้านโพลีแมธเท่านั้น แต่เขาคือสัญลักษณ์แห่งยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา เรเนซองส์ ผู้ที่เปิดเส้นทางสู่ความรู้และการพัฒนาทางปัญญาสำหรับคนรุ่นหลัง